สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แอลเอ็ม PODCAST แบบผ่อนคลาย แอลเอ็ม PODCAST นิทานอีสปค่ะ โดยญาดาจะเล่านิทานอีสปและให้คุณแอลกับคุณเอ็มพูดคุยแสดงความเห็น ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ นิทานอีสปเรื่อง คนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับนกนางแอ่น ชายผู้หนึ่งเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างไม่ยั้งคิด จนกระทั่งทรัพย์สมบัติที่เคยมีถูกผลาญไปหมดสิ้น เหลือไว้เพียงเสื้อผ้าที่สวมอยู่บนตัวเท่านั้น วันหนึ่งในต้นฤดูใบไม้ผลิ เขาเห็นนกนางแอ่นตัวหนึ่งบินมาในวันที่อากาศแจ่มใส ด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าฤดูร้อนมาถึงแล้ว เขาจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องเก็บเสื้อคลุมไว้อีกต่อไป จึงนำเสื้อคลุมนั้นไปขายเพื่อแลกเงินเท่าที่จะได้ แต่และสภาพอากาศก็เปลี่ยนไป เกิดลมหนาวจัดขึ้นกระทันหัน จนทำให้นกนางแอ่นโชคร้ายตัวนั้นตายด้วยความหนาว เมื่อชายผู้ฟุ่มเฟือยเห็นซากของนกนางแอ่น เขากล่าวด้วยความเจ็บปวดว่า เจ้าสัตว์น่าสงสารเพราะเจ้าแท้ๆ ข้าจึงต้องหนาวแทบตายอยู่ในตอนนี้
สวัสดีค่ะ เราเคยเป็นกันไหมคะแบบว่าเห็นอะไรนิดเดียวก็ด่วนสรุปไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ผ่านนิทานอีสปเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกมากๆ เรื่องคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับนกนางแอ่นนะคะ เราจะมาดูกันว่าเรื่องสั้นๆ เรื่องนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีอะไรให้เราคิดมากกว่าแค่คติสอนใจที่เราอาจจะเคยได้ยินมานะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการตัดสินใจเร็วเกินไป
ใช่ค่ะ เรื่องมันก็คือมีชายหนุ่มคนนึงนะคะ ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยมาก จนเงินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือแค่เสื้อคลุมตัวเดียวเอาไว้กันหนาว
อืม เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเข้าช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ มีวันหนึ่งอากาศมันอุ่นขึ้นมาหน่อย เขาก็ไปเห็นนกนางแอ่นตัวแรกบินมาพอดี
อ๋อ สัญญาณแรกมาแล้ว
นั่นน่ะสิคะเขาก็เลยแบบคิดไปเองเลยว่า เอ้ย ฤดูร้อนมาถึงแล้วแน่ๆ เสื้อคลุมนี่ไม่จำเป็นแล้วล่ะ ก็เลยเอาไปขายทิ้งเลยค่ะ
โห เร็วมากครับ แล้วทีนี้เป็นไงต่อครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ คือธรรมชาติก็เล่นตลก อากาศที่อุ่นวันนั้นน่ะ มันแป๊บเดียวเองค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่เลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานอากาศก็กลับมาหนาวจัด หนาวมากๆเลย ชายหนุ่มคนนั้นก็แย่เลยค่ะ หนาวสั่นไม่มีเสื้อคลุมแล้ว
แล้วนกนางแอ่นตัวนั้นล่ะครับ
นกนางแอ่นก็น่าสงสารค่ะ ก็หนาวตายไปเหมือนกัน แต่จุดที่แบบพีคมากๆเลยนะคะ คือแทนที่ชายคนนั้นจะโทษตัวเอง โทษการตัดสินใจพลาดของตัวเอง
ครับ
เขากลับไปโทษนกนางแอ่นตัวนั้นค่ะ ว่าเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
อ๋อ ตรงนี้เองสินะครับที่เป็นที่มาของสุภาษิตที่ว่านกนางแอ่นเพียงตัวเดียว ไม่ได้หมายความว่าฤดูร้อนมาถึงแล้ว
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งความหมายมันก็ตรงตัวเลยนะครับ คือการเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแค่ชิ้นเดียวเนี่ย มันยังไม่พอที่จะสรุปว่า การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ มันคือการเตือนสติเรื่องการด่วนสรุปนั่นเองครับ จากข้อมูลที่ไม่เพียงพอ
การด่วนสรุปนี่มันน่าคิดนะคะว่านอกจากข้อมูลน้อยแล้วเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของความอยากส่วนตัวเข้ามาปนด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ
อย่างเคสนี้ ชายคนนี้เขาอาจจะแบบอยากให้หน้าร้อนมาถึงเร็วๆอยู่แล้วหรือเปล่าคะ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้า หรืออาจจะสะท้อนนิสัยเดิมๆของเขาที่แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง พอเห็นอะไรเข้าทางนิดหน่อยก็รีบคว้าเลย
ใช่ครับ ใช่เลย ในทางจิตวิทยาเนี่ย เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า อคติเพื่อยืนยัน หรือ confirmation bias นะครับ
อคติเพื่อยืนยัน
ครับ คือเรามีแนวโน้มที่จะมองหาหรือว่าตีความข้อมูล ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ หรือสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นจริงอยู่แล้ว ชายคนนี้เขาอยากให้หน้าหนาวมันจบๆไปสักที พอเห็นนกนางแอ่นซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนฤดูนะ
ค่ะ
เขาก็เลยปักใจเชื่อทันทีเลย โดยที่ไม่ได้รอสัญญาณอื่นๆ หรือว่าไม่ได้พิจารณาเลยว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีปัจจัยอื่นอีกไหม หรืออากาศมันอาจจะแค่แปรปรวนชั่วคราว
เหมือนเวลาเราอยากให้หุ้นขึ้น แล้วเห็นข่าวดีนิดเดียวก็ดีใจเลย ทั้งที่อาจจะมีข่าวร้ายซ่อนอยู่อะไรแบบนั้นไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คล้ายๆกันเลย คือมองข้ามปัจจัยเสี่ยงอื่นๆไป มันทำให้การตัดสินใจมันพลาดได้ง่ายมาก
แล้วประเด็นที่เขากลับไปโทษนกนางแอ่นล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ ทำไมคนเราถึงชอบโทษปัจจัยภายนอก แทนที่จะมองความผิดพลาดของตัวเอง
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจอย่างหนึ่งนะครับ คือการยอมรับว่าตัวเองตัดสินใจผิดพลาดเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะถ้าความผิดพลาดนั้นมันไปสะท้อนถึง ข้อบกพร่องในนิสัยหรือการตัดสินใจของเราเอง
อืม เข้าใจได้ค่ะ
การโทษนกนางแอ่นหรือโทษสิ่งอื่นเนี่ยมันง่ายกว่า มันทำให้ชายคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนเหยื่อของสถานการณ์ไม่ใช่ต้นเหตุ
ค่ะ
มันก็ช่วยรักษาหน้าตาหรือภาพลักษณ์ของตัวเองไว้ได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ความหุนหันพลันแล่น ความไม่รอบคอบของตัวเองต่างหาก ที่นำปัญหามาให้
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เอาจริง ๆ เราก็เห็นบ่อยๆ นะคะ ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองด้วย แต่เรื่องการตีความสถานการณ์ เรื่องความสัมพันธ์ การหาแพ้รับบาปนี่มันดูง่ายกว่าเสมอเลย
ถูกต้องครับ และนั่นก็เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ จากนิทานเรื่องนี้ คือนอกจากจะไม่ให้ด่วนสรุปจากข้อมูลน้อยชิ้นแล้วเนี่ย มันยังชวนให้เรากลับมามองตัวเองด้วยว่า เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เรามีแนวโน้มที่จะมองหาคนอื่น หรือสิ่งอื่นมาโทษก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะหันกลับมาดูว่า เอ๊ะ เราทำอะไรพลาดไป หรือเราตัดสินใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ทีนี้ถ้าจะให้ลองคิดต่อยอดไปอีกนิดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันอาจจะไม่ใช่แค่การด่วนสรุปจากสัญญาณภายนอกอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราปล่อยให้ความต้องการ หรือแม้แต่ความกลัวลึกๆในใจเราเองเนี่ย มาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะตีความสัญญาณเหล่านั้นยังไง ลองคิดดูเล่นๆก็ได้ครับว่า มันมีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะเห็นในสิ่งที่เราอยากเห็น มากกว่าสิ่งที่เป็นจริง เหมือนชายคนนี้ที่ความอยากความปรารถนาลมๆแล้งๆของเขาเนี่ย มันนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด แล้วก็ เจ็บปวดในท้ายที่สุดครับ
เป็นแง่คิดที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ จะให้ทั้งความเพลิดเพลิน และก็แง่คิดดีๆ กับทุกท่านนะครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน
ครับผม พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แอลเอ็ม PODCAST นิทานอีสปจนจบค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกเพลิดเพลิน สุดท้ายนี้ญาดาขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ